ตายเป็น10เลยนะใน rank เขาน่าจะมาแรงนะตอนนี้ติดเทรนมั้ง
อาจจะเป็นเคนเคนครับ ต้องดูว่าเขาจะโชว์ฟอร์มเหมือนตอนแรกได้ไหม
เอ็นแบงค์ครับ เพราะว่าเล่นป่าได้หลายสไตล์ครับ มี fighter แล้วก็ assassin ครับ
ยังดำอยู่นะครับ ผมอยู่แล้ว มาแรง <laughs> จุดแข็งของผมนะเป็นคนร่าเริงครับ ชิลๆ ไม่ซีเรียส ไม่คิดมาก
เอ็นแบงค์ครับ เพราะว่า skill play เขาค่อนข้างดีครับ เป็นป่าที่ค่อนข้างโหดมากครับดีกรี FMVP ล่าสุด
ถ้าเบอร์หนึ่งผมว่าต้องเป็นชาร์กแซดครับ carry ที่ยืนเลนโหดที่สุดนะ คนเดียววงเล็บ
เอ็นแบงค์ครับ เล่นอะไรก็โหดครับ เล่นตัวนอก meta ก็ยังโหด
เป็นบาสคุงแล้วกัน เพิ่งกลับมาในสนามเวที Pro League อ่ะก็แบบไฟน่าจะแรงมาก
ลิกกี้เขาแบกจัดเล่นแบบโหดขึ้นเยอะเลย
เบอร์หนึ่งเหรอครับ ผมให้น้องแบงค์ครับ เล่นป่าโหดมาก ล้วงเร็วไว
พีเจครับ มาแรงไงแบกได้ มันเช้าไง เอาไว้จักรพัฒน์มาแรงที่สุด เพราะเป็นคนนำทีมครับเป็นกัปตัน
เต่าเอกครับ เล่นได้ทุกตำแหน่งตอนนี้
บาสคุงครับตัวนี้โหดเลยครับ เพราะว่าเพิ่งเล่นด้วยกันมาครับ โหดมากเลยครับ
แอดอะไรวะแอดเอิร์ธบ้างพี่ เพราะว่าเขาเล่นแต่ปลาไหลมั้งใน rank อ่ะเหมือนจะตายเป็น10เลยนะใน rank อ่ะเขาน่าจะมาแรงนะตอนนี้ติดเทรนมั้ง
ใน Pro League ใช่ไหมคะ ก็เจลลี่เจนค่ะ คือหนูได้ยินมาว่ามีมอไซค์แบบแต่งล้อ ก็แรงเหมือนกันค่ะ ยกล้อด้วยค่ะพี่
พี่บูม นัก trade lane อันดับหนึ่ง ไม่รู้มันเจอใครมันก็ trade หมดอะไอตัวเนี้ย
แอร์เดครับแอร์เดโหดมากตอนนี้ skill play การอ่านเกม การ call เกมทำได้แค่นั้นนะครับ เก่งเก่งครับ เก่งคนเดียวเลย